ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านหัวหน้าศาลทุกท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์นะครับคือท่านนิสิตพิษณุวงศ์ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2555 ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ครบรอบอีกหนึ่งปีนะครับผมจำได้ว่าผม ย้ายมาจังหวัดสุรินทร์เมื่อปีที่แล้วมาถึงก็งานศาลเจ้าพ่อพอดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวาระครบรอบ1 ปีพอดีนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์ นับว่าเป็นงานที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นงานที่ น่าสนใจ ซึ่งปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องเนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมประจำปีงานเทศกาลรวมทั้งงานประเพณีต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะได้เป็นอย่างดี เนื่องจากจะต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับจากทุกภาคส่วน จึงจะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้และก็ส่งผลให้เกิดประเพณีปฏิบัติที่ดีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้
แกไปจนแกย้ายมาโรงยิมพวกผมตามมาโรงยิมเอา
พวกเรานะครับซึ่งเป็น อนุชนรุ่นหลังเนี่ยก็ควรจะ
แต่โจ๊กก็แต่งตัวมาแล้วนะ
อนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณี
แล้วบอกว่า
อันดีงามของท้องถิ่น
เดี๋ยวตามไป
ให้คงอยู่กับจังหวัดสุรินทร์ของเรา
จากนั้นก็ไม่เจอ
ในลักษณะเช่นนี้สืบไปที่สำคัญนะครับ
แกบอกว่าไปวิ่งไม่รู้ไปวิ่งหรือเปล่าอย่างน้อยก็ไปวิ่งตรงนี้ได้แหละ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ย
แล้วแกจะไปวิ่งสวนมัน
ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่พวกเราให้การเคารพบูชานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาจนทำให้พวกเรา อยู่อย่างมีความสุขความเจริญมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอชื่นชมและก็ต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมืองสุรินทร์คณะกรรมการจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2555 นะครับรวมทั้งสถานศึกษา แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2555 ผมก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้การจัดงานในครั้งนี้ได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ และก็ขอให้ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกัน บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับผมขอเปิดงานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดสุรินทร์ประจำปี 2555 ณ บัดนี้ครับ